คือสิปอนมาอยู่ บ้านเป็นบ่เป็นเนาะนี่ โอ้พอได้กินอยู่เว้ย บ่วานถ้าวานแตกมันสิก็พอได้กินอยู่
ใส่
ได้ล่ะจอบมันมาเนี่ย แหอย่าขาดเด้อ
ได้เราได้ว่าปลา
โอ้ ว่านเดียวก็พอแล้วมั้งพ่อนี่ ว่านเดียวก็พอแล้วมั้งนี่
เอาจักโตละเสียง
ได้ตัวเดียว
ว่าเยี่ยมปลานี่หนูคือปลาหยัง
ได้ตัวเดียว
โอ้ได้ตัวเดียวนึง
ว่าเกือบเกือบอยู่นี่ไปใส่นอน
พูดเกิดพ่ออยู่ทันแท้ถางพูน
ใช่ละ
เขาแม่นบังอยู่บนนั้นนะ
เหมือนว่าพ่อลูกยังที่ได้เอาเขาบอกการตกไปเอาแหวะ
โอ้
ตัวเดียวนึงนะเอาอีก
โอ้ยัดปลานิ่นเดี๋ยวปลานิ่นตัวน้อยๆนี่
ตัวนี้ตัวนี้สักสองตัวเสียง
ถ้าทิพย์มาเลือกเอานี่ ตัวน้อย
ว่าว่ามันก็สองสามตัวน่ะ
ตัวน้อยทั้งปล่อยไปก่อนเนาะโอ้มันมันได้ตัวน้อยนะมันเนี่ย
เอาตัวน้อยไปปล่อยกัน
ตัวนี้เอาอยู่ตรงนี้
อืม
ได้สามว่านนี่ได้สามตัวตัวน้อยๆ เอาบ่ทายกันเลยแม่นบ่
ถ่ายอยู่
ทายอยู่บ่
เออ
เอาทายทายข้าวเบาอยู่น่ะ
น้องไปยังไงน้องบอกไปเอาแหว
ตัวนี้เอาเนาะ
เออตัว
ให้สิปล่อยไปก่อนนี่ตัวนี้
ปล่อยดอกปล่อยลงถังน่ะเสียง
ตัวน้อยๆปล่อยปล่อยลง
เดี๋ยวตัวนี้มันแม่นปลาดุกอยู่บ่
แล้วปล่อยเฮ็ดหยัง
ถ้าแม่นปลาดุกพี่เอากินเลย ปลากดบ่นี่ ปลากดอาทิตย์
ปลาดุก
ดุกนี่ยังมาแนวนี้ <laughs> ดุกกี่โพเนาะ ใช่ละทางออก
เอาขี้โพนคือใหญ่จังสัตว์
เออมันกินหัวอาหาร
ว่าหาน้องแต่บ้านนี่กิน นี่แหละที่หามือนี่เด้แต่ก่อนพ่อพ่อเกียรติในห้ามธรรมชาติเด้
ใส่
แหวดิ โอเค
ครับ
ปลาดุกยังคือเป็นสีนี่พ่อ
โอ้ก็ตัวใหญ่ปลาดุกไหม
นั่นแหละ
แป้งมันตกใจตัว
อ่าโถ่
จำแขนเลยตัวนั้นผมปล่อยลงไปก่อนผมว่า อย่ามันเหี่ยวตายก่อน
โอ้ย พ่อไว้หัวอาหารพ่อเขาจะให้กินนี่แม่เขาจะซื้อมาโลเดียวนี่ มึงปากเลย ว่ายังไงตั้งสิได้ปานนี้เนาะเนาะ
ปลานิ่นมันหันขึ้นมาตัวซ้ำสองนิ้วมัน
ยามมาแลงแล้ว ยามมาแลงเรามาตึกอีกเที่ยหนึงเด้อล่ะ
คือตัวน้อยครับ
โอ้ตัวปลาตัวใหญ่เนาะนี่ปลาธรรมชาติเนาะอีกเนาะ
อืม
ห้าวอีกห้าวอีกก็ในลูก
ถ้าตัวนี้ผมสิปล่อย ตัวนี้นึกว่าปลากระแยงโมเมน
ฮะ นี่ยังปลาลูกวะ
ปลาดุกแต่ว่ามัน น้อยกว่า
มันไข่บ่คือมันเป็นยังไงเจ้า
ผมว่ามันน่าสิแก่แล้วล่ะซ้ำนี่
มันปลากระแยงเว้ย
นั่นดี
โอ้ปลากระแยงเนี่ยมันปลาลูกสร้างมีเอาตัวลูกโอ้สร้างมีปลากระแยงน้ำเถอะ
ปลากระแยงเนาะเอากินเลยเนาะ เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเทียบ
อ่ะปลากระแยงตัวทองใหญ่ป่ะเนี่ย
คือจังว่าพากันปล่อย โอ้จะเอาเกือบปล่อยใช่ไหม
หรือว่ามันปนมันนำปลาดุกเนาะ
ปลา โอ้ยเกือบพ่อพุ่นเด้เอาอยู่อ่ะที่สิเอาให้
เอาตัวไปเอาไว้ในไปส่งง่ายๆ